อยู่ในสางแซง
ห้าเพิ่นว่าเพิ่นมาเที่ยวปีใหม่
สร้างแซงเป็นไดเนาะ <laughs> ปู่ขอถามด้วยค่ะบัดนี้ สร้างแซง
สร้างที่แก่แม่สร้างไม้สมัยโบราณไหม้
โอ
อ่า
สร้างไม้
นั่นละ สร้างไม้สมัยโบราณ
สร้างแซง
อืมเขาเอิ้นสร้างแท่งแต่สมัยเก่าสมัยใหม่โมจักดอก คนรุ่นใหม่โมจักดอกสร้างแท่ง
ค่ะแม่นเด้อล่ะค่ะ
อ่า
โอ้ทัน
ปริศนาเนาะไอ้
อืม
ฝันเนาะค่ะ
เออก็เป็นความฝันเป็นนิมิตซื่อๆดอก
ค่ะ
เป็นแนวทางซื่อแต่ว่าแต่แต่ที่ฝันแม่นบ่แม่นได้ล่ะ
โอ้แม่นบ่แม่นก็หลายงวดติดละปูหกเจ็ดงวดติดละค่ะ
เอาก็ฝันฝันไปซื่อๆเนาะ
งวดที่เราก็สองแม่นบ่
จนได้ฉายาปูฝันแม่นเลยว่าค่ะปู
ผู้หญิงสามคน
มีอย่างสามคนจะได้สร้างแสง
อยู่ใน
อยู่ในสางแซง
สร้างทีมสร้างสีมุมหัวเอิ้นน่ะ
บ่ได้เนาะ ลูกก็บ่รู้จัก
ขอโสดหน้าแซง
อืม
นั่นล่ะ ว่าก็บ่มี แล้วก็เพิ่นก็ว่ามามาบ่หลายดอกมาเพิ่นยิงสามคนกับพระผู้หนึงเพิ่นว่า
ค่ะ
อ๋อค่ะ
แต่ว่าผู้ก็แปลไปเท่านั้นน่ะจักสิแม่นบ่แม่นดอก
ค่ะ
มันบ่ถือเลขดังเขาอยู่เธอบ่
ถูกแล้วค่ะปู
ปูตีเป็นตะไดเนาะ
นี่ดิ
ไหน
ผู้ที่สองหกห้ากับเจ็ดหนึ่งกับหกหนึ่ง
โอ้ค่ะ
สองหกห้า หกหนึ่งเจ็ดหนึ่งนะคะ
ว่าก็แปลไปเท่านั้นละเป็นความฝัน
ค่ะ
ค่ะ
เนาะ
ค่ะ
ปันอีกไปค่ะปู
บ่ ก็ฝันว่านั่นเพิ่นบอกว่าเบิ่งชุดเพิ่นนี่แหละเพิ่นว่ามันจะชุดงามนี่
โอ้ค่ะ
โอ้ค่ะ
เพิ่นว่าชุดเพิ่นมีเบอร์พร้อมเพิ่นว่า
โอ้ค่ะ
แต่ว่าถ้าชุดใหม่นี่จังสิได้ เพิ่นบ่มีมากก็สิเอาเบอร์อยู่ชุดเก่าเพิ่นนั่นล่ะ
ค่ะเพราะว่ามีตัวเดียวเนาะปูเนาะ
ค่ะ
มีตัวเดียวอยู่หั่น
เก่า
นั่นเด้
ปูมักตัวใดสุดนี่ค่ะปูแกง
สอง
ฮะ
ไว้เทิงเสานี่
มาคู่หน้ากับคู่กลาง
มักคู่นา
คู่หน้า กับคู่กลางหกหากับหกหนึ่งนี่บ่ค่ะ
คู่หน้ารู้จัก
คู่หน้าใส่สองหก
สองหก
แม่แม่แม่
กับ
ต้องพูดเป็น
หกหนึ่ง
เพราะว่ามันมันเคยเป็นจังซั่น มันเคยเป็นจังซั่นนะ เพราะมันเคยเป็นจังซั่น เพราะว่าเลขสามตัวมันที่มันที่มักกันออกคู่หนึงอะนะกัน
โอ้ค่ะ
ความฝันน่ะนะเป็นจังซั่นนะ
ที่บ่กลับหัวให้อีกบ่ค่ะปู
แล้วถ้ามันจะกลับแล้วมันจะกลับก็มันกลับซะตัว
เอฟ ซี ก็พากันกลับหัวเอาแม่นบ่ค่ะปู
ก็กลับเอาละ เดี๋ยวหน่อยมามือ
แกมันกลับเป็นสองเก่าเนาะปูเนาะ
มามารุ่นผู้ที่ฝันอีกจะบอกไปตัวใหม่อยู่บัดนี้เอามันฝันตัวใหม่เด้
<laughs>
แนวทางซื้อดอกไม่ใช่ไหนล่ะ
ค่ะ
เป็นความฝันเนาะ ก็จะเอาออกมาใส่ได้ซื้อดอกฟันก็ได้มานั่งถือก
โอ้แม่นบ่ค่ะปู
ก็จะหมุนมาใส่เนาะ
เจ้าหมุนว่าใส่ความฝันปูนมาค่ะ
เออก็จะหมุนมาใส่ความฝันได้ซื้อ
ค่ะ
ก็เป็นในละสุดสุดเพิ่นนี่ละแต่ว่าทาอยู่ในลานเมื่อได้ก็ได้
ค่ะ ถามว่าสิมีสุดใหม่มาบ่เนาะปู
เออถ้าจะมีสุดใหม่มาก็บ่มีสุดใหม่ก็สุดเก่าในลานนั่นละ
ค่ะสุดที่มีตัวเลขเนาะปูเนาะ
อ่า
เพิ่นว่าอั่นให้ไปเบิ่งอยู่สุดเพิ่นมาค่ะปู
อ่า เพิ่นว่ามันจะออกอยู่ข้างนี้เลยนี่เลขกันนะอยู่สุดข้างนี้ว่าซั่นเพิ่นว่า
อยู่อยู่สุดฟังทางปูนบ่ค่ะปู
เออแต่ว่ามันต้อง
แต่ว่า แต่ว่าฟังหันบ่ทันละมีเนี่ยปูสุดมีตัวเลขคือร้อยมีอยู่บ่
จักบ่เห็น
ไปจอบก่อนเลย
หนูก็ว่าหนูหาบ่เห็นคือสิมีผู้ใหม่เอามาให้
แต่ว่าต้องท่าสุดใหม่
โอ้ต้องหาชุดใหม่
ค่ะ
อ๋อถ้าเกี่ยวไม่เงี้ยเห็นเนาะ
เออนั่นละอืมมีตัวมีตัวเดียวนี่ละ
มีตัวเดียวนี่ล่ะนี่ อ๋อ
มันออกมันออกมาสองงวดแล้วล่ะตัวเดียวก็ได้
เอาเอากล่องมาเดินบนไปจัง
เอาไปเดินก็
ไปท้ายเบิ่งรถหาหาเบิ่งรถเที่ยกันเที่ย
ค่ะ ค่ะนี่นะคะพี่น้องเป็นเลขข้อฝันของปูเด้อค่ะนี่ปูเขียนไว้ให้เนาะพี่น้องมีเสานะคะ
เที่ยนั่น เอฟซีก็เจ้าเดี๋ยวเห็นเนาะอยู่ในหันเนาะ
ค่ะสองหกห้าหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งนะคะ
ค่ะปู เพื่อเพิ่นมีโชคเนาะปูเนาะ
เออเดี๋ยวเป็นมือสอบไม่หลับ
ปูมักสองหกกับหกหนึ่งเด้อค่ะพี่น้องค่ะ
ค่ะ เพื่อเพิ่นมีโชคเห็นเด่นอยู่ในอันเฮาถ่ายจังซี่แม่นบ่ล่ะค่ะปู
เลขความฝันของปูนะคะ แต่ปูว่าแม่ตะเคียนนะคะ
เออ
เอิ่นมาเบิ่งชุดนะคะเนาะว่า
งวดที่แล้วก็เข้าแม่นบ่ค่ะเลขปู
สีมามีตัวเลขนะคะ
เขาอยู่ตะวันกลับหัว
ชุดแม่ตะเคียนนะคะ
กลับหัว
ผู้บอกกันหกเก้าสามมันออกไปออกสามหก
งามเนาะค่ะเนาะ แต่ว่ามีตัวนี้ตัวเดียวนะคะปูว่ารอบเบิ่งอีกชุดนะคะเพราะว่ามันสิออก
ค่ะคนไหนซื้อนั่นก็ที่ถูกคือเก่าล่ะค่ะปู
แล้วก็เจ้ากลับหัวกลับหางก็เจ้าก็ถืออยู่
พี่น้องปูบอกว่าอยู่ฟังทางคุณแล้วพี่น้อง
ค่ะ
แต่ฟังนี่มีจุดหนึ่งนะคะ ที่มีตัวเลข
ของมาเรื่อยๆพุ่นละเนาะปูหลายงวดแล้วบ่ค่ะ
ก็คือสองศูนย์สามกับสอง
ว่าก็ฟันไป ฟันมาหลายงวดแล้วล่ะเขาจะออกใส่ได้ซื้อเลยล่ะมันเลยมันถือ
ค่ะ <laughs> จะงวดติดแล้วเนาะค่ะปู
หลายงวดแล้วห้าหกงวดแล้วล่ะ
โอ้หกงวดติดเนาะงวดนี้เป็นงวดที่เจ็ดบ่ปู
แล้วก็ปูทางนี้พี่น้องปูว่าติด
อืม
ค่ะ
แขนอยู่ทางที่พี่น้อง
สี่หกเนาะค่ะพี่น้องค่ะ นี่ก็เป็นตัวแนวทางของปูได้ฝากพี่น้อง เอฟ ซี เนาะค่ะก็แคปหน้าจอไว้เนาะค่ะหมักกระจัดคัดกระผ่านเนาะค่ะพี่น้องแอดก็เป็นผู้นำเสนอแนวทางเนาะค่ะพี่น้อง จะพาไป ชมชุดของแม่ย่าตะเคียนเนาะค่ะ
ชุดใดนะคะพี่น้อง
นี่สุดโรงเรียนก็สุดสีชมพูเลยล่ะมาใหม่
นี่เนาะค่ะเป็นชุดย่าเนาะค่ะ
นี่แม่ย่า
มา
พี่น้อง
ตะเคียนเนาะค่ะ
จากกรุงเทพฯบ่เด้อ
ค่ะ
ก็เบิ่งเอานะคะเพื่อ
เพราะว่าชุดเหลืองๆกับตัวสีชมพูนี่มาจากกรุงเทพนะคะเนาะ
พี่น้อง เอฟซีเฮาเห็นนะคะเนาะแม่ย่าให้เห็นเนาะค่ะ
เป็นโศกเป็นหมานนะคะ
นี่เนาะค่ะเป็นชุดของ
ตัวแดงจึ้งครึ่งขึ้นมานี่
ของแม่ย่าตะเคียนเนาะค่ะพี่น้อง
เราอยู่ฟังด่านท่าอยู่นะคะพี่น้องสงสัยสิมีมาอีกทีดอกรอบปูจักสุดนี่เพราะว่าอยู่ฟังทางนั้นอยู่บ้านหลังมีอยู่ตัวเลข
ต้องต้องมีมากใช่ป่ะ
อืม นะคะต้องรอก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ที่มีพี่น้อง เอฟ ซี ผู้ใดค่ะที่โศกมาน้ำปู
เพราะว่าเพิ่นว่าหอยอยู่ข้างชุดสีน้ำพุนี่แหละเพิ่นว่า
นี่เนาะค่ะพี่น้อง
โอ
ซั่น้
ค่ะ พี่น้องก็
เพิ่นว่า สีหอยอยู่ข้างชุดสีชมพูมาปู
เบิ่งเอาเด้อค่ะพี่น้องนี่ค่ะแม่ย่าตะเคียนเนาะค่ะพี่
เออ
โอ้แสดงว่าต้องรอดนะ
น้อง
ต้องได้สุดไหม
คะพี่น้อง เอาปูด้านนั้นกับสีชมพูได้ปู
นั่นแล้วเพิ่นบอกว่าซั่นเด้
นี่ราคาเห็นแล้วตัวเลขค่ะ แอดเห็นแล้ว
แม่นแล้วตัว
แดงจึ้งครึ่งอยู่บ่ค่ะทางนั้นค่ะเห็น
แดงจึ้งครึ่งเลยค่ะพี่น้อง
เห็นเป็นตัวใดเนาะค่ะทางนั้น
โดน
มาเบิ้งมาเบิ้ง
ค่ะ
ลาแม่นเห็นเป็น
เพิ่นว่าเห็นตัวแดงจึ้งครึ่งแล้วเนาะพี่น้องเนาะอยู่ต้นแม่
เห็น
เทนเทน
ตะเคียนนะคะ
เป็นหยังขึ้น
คนแม่จะเที่ยง
ว้าดแดงจึ้งครึ่งอีหลีบ่ค่ะ
ค่ะ
ตัวใดเนาะนี่ค่ะเห็นเป็นตัวใดค่ะเจ็ดสาม
เบิ้ง
โอ้นี่พี่น้องค่ะเห็นบ่ค่ะนี่
เห็นบ่
เจ็ดสามคักๆนี่เนาะ
บดมือ
อืม
เนาะค่ะพี่น้องก็
พี่น้องเห็นเป็นตัวใดเนาะค่ะแต่ว่า
เบิ่งเอาแล้วก็แคปหน้าจอเด้อค่ะ
ค่ะ ทางฉบาเห็นเป็นเจ็ดสามนะคะเนาะนี่
ดีๆบอกแม่ขอเบิ้ลนะขอเบิ้ลนะ
เลขเจ็ดงามงามค่ะพี่น้องค่ะ
ค่ะพี่น้องเห็นแล้วก็แคปหน้าจอไว้เด้อค่ะพี่น้อง
อุ้ยจนเห็นแล้ว
ลูกเห็นตัวใดหึเห็นตัวใด
ลาเห็นตัวใด
เห็นตัวใดลูกบอกแม่เด้อ
ตัวใดลูก
อืมน้องพูดจะเห็น
น้องผู้เห็นตัวใด
น้องผู้เห็นตัวใด
นะคะพี่น้องเห็น
เห็นคือที่แม่
เห็นแม่
เห็นคืออีแม่
นี่นะคะเนาะนี่เนาะ
ในอัน
นี่นี่ชบาเห็นเป็นตัวนี้เด้อพี่น้องเด้อนี่เจ็ดนะคะเจ็ดนี่ค่ะสามค่ะเมืองเกิ่งเนาะพี่น้องเนาะเจ็ดสามนะคะนี่แม่ค่ะนี่แม่เลขสามแม่ค่ะนี่
ตัวหยังค่ะน่ะเจ็ดเนาะค่ะ อ๋อ ค่ะ
นี่ค่ะ
พี่น้องเห็นแล้วก็แคปหน้าจอไว้เด้อค่ะ พี่น้อง
เจ็ดนะคะนี่เด้อนี่สามเด้อนี่ค่ะแคปหน้าจอไว้พิจารณาเด้อพี่น้อง
น้องแม่นเห็นเป็น
งามอีดีค่ะพี่น้อง
หนึ่ง
หนึ่งห้า
เจ็ดสามนะคะเนาะ
หนึ่งห้า
เห็นสามตัวได้เลย
ตัวนี้เธอเห็นตัวใดสามตัว
ตัวใด เห็นสามตัว
แต่ไอตัวสามนั่นมันสิเป็นตัวหา
แม่นบ่
อืมเลขห้าตัวกลางเป็นตัวเจ็ดแมันบ่
เออ เจ็ดเจ็ดห้า
อืม
อื ม
ค่ะตาดีได้เด้อพี่น้องเด้อตาดีได้เด้อ
ตาละ
อ่าตาดี
ค่ะอยู่ที่แม่
ค่ะ
ได้นะคะ
ตะเคียนนะคะ เพราะว่าแม่ตะเคียนนี่สีมาให้ความฝันปู
มะโนไข่
ค่ะ
ทุกงวด
มะโน
มาเข้าฝันปูเนาะค่ะ
แล้วก็มาเป็นปริศนาให้ปู
พี่น้อง มาเป็นปริศนาแม่นบ่ค่ะ
ชุดใส่ชุด
แมนค่ะ
ค่ะ
สีชมพูนี่ก็ชุดสีชมพูได้นี่
ค่ะ มาเข้าฝันปูเนาะค่ะ
ปูว่าที่อยู่สองด่าน
ตั้งด่านขุนมันนะ
ว่า
ต้องรอก่อนนะคะเนาะว่า
ให้อยู่กับชุดเนาะค่ะ พี่น้อง
มีไผ
เพื่อว่าจะมี
ค่ะแม่ย่าตะเคียนเนาะค่ะ พี่น้อง เอฟ ซี ค่ะ
เอฟ ซี ใจดีนะคะมี
ค่ะ ชุดแม่ย่าก็มีแต่สวยๆเนาะค่ะ
มาถวายชุดแม่ย่า
โอ้จะว่า
พี่น้อง
อีกนะคะ
เห็นเป็นเจ็ดสามนะพี่น้องเมืองเกี่ยงค่ะพี่น้อง
ชุดสีชมพูชุดนุ่นแหละทั้งพุ่นล่ะค่ะเห็นแล้วเป็นตัวเลขเนาะค่ะ
พี่น้องเห็นเป็นตัวใด นะคะ
ที่แอดเห็นอยู่ของ
นะคะเนาะ
ดันแม่ย่านะคะกับเจ็ด
ค่ะนี่ก็เป็นต้น
เจ็ดห้าเนาะค่ะ
ตะเคียนเนาะค่ะแม่ยาเนาะค่ะพี่น้อง
สามเด้อ
ค่ะนี่เป็นต้นตะเคียนเด้อค่ะพี่น้องก็
มาขอสู่ขอลาภนำเพิ่นแม่พี่น้อง
เห็นบ่ค่ะพี่น้องเห็นเป็นตัวเลขบ่เนาะค่ะ
พี่น้องก็แคปหน้าจอไว้พิจารณานะพี่น้องเป็นตัวใดนะคะ
แอดเห็นอยู่นี่เป็นหนึ่งห้าล่ะค่ะเนี่ย หนึ่งห้าชัดๆเลยค่ะ
อืมค่ะ
เอฟ ซี ค่ะเห็นบ่ค่ะ
เห็นเป็นอีกตัวหนึ่งพี่น้อง
ค่ะอยู่ตรงนั้นก็เป็นอันนั้นเนาะค่ะกับเจ็ดหนึ่งเนาะค่ะนี่ เจ็ดหนึ่งชัดๆเลยค่ะมาดูนะคะ
อืม อืม
เออ
นะ
เด็กเห็นคือน้องเลย
นี่อยู่นี่เจ็ดหนึ่งค่ะกับทางนี้เป็นหนึ่งห้าค่ะ
ค่ะเนี่ยเห็นบ่
นี่นี่เจ็ดหนึ่ง
ชัดชัดแจ้วเลยค่ะเนี่ย
นี่ค่ะเจ็ดหนึ่งค่ะ
จังได้ก็ชัดคักชัดแน่ค่ะตัวนี้กับหนึ่งหาค่ะ
กับหนึ่งห้าเนาะค่ะ ค่ะอยู่ต้นตะเคียนเนาะค่ะเนี่ย
อยุต้นเลยค่ะ
ใส่เลย
ต้นหยังต้นหยังนี่
นี่ ต้นตะเคียนนั่นปะข้างแม่นปะ
บ่
บ่แม่นต้น
หรือ
ต้น
อิหยัง
ต้นไม้
อีหยังนี่ล่ะค่ะก็
นี่ค่ะเจ็ดหนึ่งค่ะเห็นบ่เนี่ยค่ะ
คือแม่ค่ะเราก็อยู่นี่ล่ะ
เจ็ดหนึ่งค่ะ นี่
ค่ะเห็นว่าพี่น้องคะอยู่ต้น
เห็นบ่
อยู่ต้นเลยค่ะมาเห็นทีแรกเห็น
อยู่ต้นเลยค่ะ
ปูต้นนี้ต้นหยังค่ะปู
นะ
ต้นนี่ยังค่ะ
ต้นหยังนี่ค่ะ
ส่วนพ่อ
ต้นข้อ
โอ้ต้น
ต้นข้อบ่ค่ะโอ
ค่ะอยู่ต้นค้อนะคะ
ต้นข้อก็ให้โชคนะคะสงสัยยากอะสิอยู่ในน้ำละค่ะเนาะ
นี่นะคะ
นั่นนี่บ่เห็นที่แม่ตะเคียนนี่บ่นี่
ค่ะ
เจ็ดหนึ่งอาจารย์ปูนี่
เจ็ดหนึ่งชัดแจ๋วเลยค่ะ
เจ็ดหนึ่งชัดชัดกับหนึ่งห้าเนี่ยเห็นบ่เนี่ย
โอ้
แม่นบ่หนึ่งห้าหรือหนึ่งหก
มัน บ่แม่นหนึ่ง บ่แม่นหนึ่งหาธรรมดาได้ใหญ่หนึ่งห้าสามนะคะ
บ่
ค่ะ
นั่น
คนนะเออ
หนึ่งห้าสามนะคะเบิ่งดีๆหนึ่งห้าสาม
แต่ว่าเบิ่งไปเบิ่งมาก็เป็นหนึ่งหกเด้ไม่หนึ่งห้ากับหนึ่งหกเนี่ย
ค่ะพี่น้องกับพิจารณาเบิ่งนะคะเนาะเป็น
คนนะเขียนนะ
เนี่ย
แนวทางนะคะ
หนึ่งหนึ่งห้าสาม
นะ
เนี่ยสามนี่นี่
อืมสามอยู่ข้างหลัง
ค่ะ
แม่นเด้อ
มโนใครมโนมันเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ ก็ พิจารณาเบิ่งเนาะค่ะพี่น้อง
พิจารณาเบิ่ง
เอฟ ซี ก็แคปหน้าจอไว้เด้อวิเคราะห์เบิ่งดีๆก่อนค่ะก่อนจะลงทุนก็วิเคราะห์เบิ่งดีๆเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะแอดก็เป็นผู้นำเสนอแนวทางเนาะค่ะพี่น้องหาแนวทางให้พี่น้อง เอฟ ซี เผื่อมีโชคมีชัยกับ
พี่น้องคะพี่น้อง
ทางวัดปู่สี่หกเนาะค่ะ
พิจารณาเบิ่งตาม ชมเบิ่งนะคะเนาะซึ่งก็เป็นเลขความฝันของปูเห็น
ค่ะพี่น้องก็
ของปี
ยัง
ซึ่งตรงกับเลขความฝันปูนะคะเนาะพี่น้องก็พิจารณาเบิ่ง
เดี๋ยวนะ
จะ
เลขเจ็ดทางใต้ก็งามงาม
ตาอยู่นี่ไปเลยตาไปเสียแล้ว
เดี๋ยวไปเบิ่งอยู่หนา
แม่ก็ค่ะปูตามใจนะคะเนาะ
นา
ว้าย
กูมัน
กุมารหน่อยใช่ไหม
อยู่หนาแว่นใหญ่ขึ้นมา
ค่ะเอออืม ค่ะแอดก็จะพาไป ชมของกุมารเนาะค่ะพี่น้องค่ะ กุมารเนาะค่ะพี่น้อง
ต้นข้อ
ค่ะเห็นบ่ค่ะกุมารเนาะ
ประมาณนะคะเป็นเป็นสี่สี่สี่
ของกุมารนี้ เป็นตัวอย่างเนาะกุมารเอ้ยให้โชคแม่เด้อ ให้เห็นชัดๆในกุมาร อันนี้ของกุมารเนาะค่ะพี่น้อง หกสองมาใหม่
จักจักว่าเปียวเห็นแต่สองแต่อยู่ข้างบนเปียวบ่รู้ว่าตัวใด
นี่เนาะค่ะพี่น้องเห็นบ่ค่ะอยู่กับ คือเจ็ดสองก็คือล่ะค่ะพี่น้องก็ลองเอาพิจารณาเบิ้งเนาะค่ะวิเคราะห์เบิ้งก่อนนะคะเบิ้งดีๆก่อนนะคะพี่น้อง ค่ะ แอดก็เป็นผู้นำเสนอแนวทางเนาะค่ะเพื่อจะหาแนวทางฝากพี่น้อง เอฟ ซี เนาะค่ะนี่ก็เป็นชุดของแม่ย่าตะเคียนเนาะค่ะพี่น้องแม่ย่าตะเคียนก็ได้เข้าฝัน ปูเนาะค่ะว่า ตัวเลขก็อยู่กับ ชุดนี่แหละค่ะพี่น้อง พี่น้องก็เบิ่งเอาเด้อค่ะพี่น้อง
ค่ะพี่น้อง ค่ะ กะเลขที่ปู่เพิ่นฝันนะคะ
มาสิกัด
ปู่เพิ่นฝันกับผู้หญิงก็ลองเอาไปตีเบิ่งเด้อค่ะเนาะเป็นปริศนานำเนาะค่ะเนาะ ผู้หญิงสามคนอยู่ใน
สี่ สี่เจ็ด
สางแซงว่าซั่น พี่น้องรู้จักบ่คะสางแซงคือหยังแอดก็เพิ่งรู้ในมื้อนี้ล่ะค่ะที่ปู่บอกว่าสางที่เป็นไม้สี่เหลี่ยมอะค่ะไม้สี่เหลี่ยมสี่มุมสี่แจเนาะค่ะเนาะ แต่ปู่ที่
ค่ะนี่ก็เป็น ตัวแนวทางของปู่สี่หกนะคะ เลขฝันนิมิตเนาะค่ะให้ผู้หญิงสามคนอยู่ในสางแซงเนาะค่ะพี่น้องค่ะปู่ก็ตีเป็นสองหกห้าเนาะค่ะกับหกหนึ่งกับเจ็ดหนึ่งเนาะค่ะพี่น้องแล้วก็แม่ตะเคียนเนาะค่ะพี่น้องแม่ตะเคียนแล้วก็ต้นข้อนะคะ ก็แอดก็เห็นเป็นเจ็ดหนึ่งกับหนึ่งห้าสามเนาะค่ะก็ เอฟ ซี ก็แคปหน้าจอไว้เด้อค่ะพี่น้องค่ะอาจารย์ก็ได้เล่า ความฝันนิมิตของอาจารย์ให้ฟังเนาะค่ะพี่น้องก็ ตีเอาเนาะค่ะปริศนาของปู่สี่หกเนาะค่ะพี่น้องเผื่อจะมีโชคมีชัยกับปู่สี่หกเนาะค่ะก็เข้ามาหกงวดแล้วเนาะค่ะพี่น้องงวดนี้ก็เป็นงวดที่เจ็ดเนาะค่ะพี่น้องก็ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งเด้อค่ะพี่น้องมักกะจัดคัดกะผ่านเนาะค่ะก่อนจะลงทุนก็วิเคราะห์เบิ่งดีๆแอดก็เป็นผู้นำเสนอแนวทางหาแนวทางฝากพี่น้อง เอฟ ซี เผื่อจะมีโชคมีชัยเนาะค่ะพี่น้องค่ะ แม่ย่าตะเคียนเนาะค่ะก็บอกว่า อยู่ชุดเนาะค่ะพี่น้องเขาฝัน